สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอีกครั้งกับช่อง Easy Teach นะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการปิดไม่ให้เพื่อนมาโพสต์ในหน้าไทม์ไลน์ Facebook ของเรานะครับผม คือในบางครั้งเนาะบางคนต้องการความเป็นส่วนตัว หรืออาจจะมีเหตุผลต่างๆกันไป หรืออยากให้เพื่อนๆของเรามา หรือไม่อยากให้เพื่อนๆของเรามาโพสต์ในช่วงในบางช่วงเวลา ไม่ว่าจะเนื่องจากเหตุผลอะไรก็ตาม ในวันนี้ทางผมจะมาสอนวิธีการปิดระบบหน้า Facebook ของเรานะครับผมวิธีการก็ง่ายๆครับ เริ่มต้นเราก็เข้า Facebook เลยครับ เข้า Facebook ของเราตามปกตินะครับ แล้วก็ไปตรงการตั้งค่า การตั้งค่าครับ แล้วมองหาคำว่า ไทม์ไลน์และการแท็กนะครับ แล้วก็ให้หาคำว่า ไทม์ไลน์นะครับ ตรงใครสามารถโพสต์บนไทม์ไลน์ของคุณได้บ้างนะครับ ปกติ Facebook มันจะตั้งเป็นเพื่อนนะครับ เราก็กดแก้ไขเลยครับ แล้วเราก็เปลี่ยนจากเพื่อนเป็นเฉพาะฉันนะครับผม แล้วก็เท่านี้ครับ เพียงเท่านี้คนอื่นหรือเพื่อนๆก็ไม่สามารถมาโพสต์หรือมาโพสต์บนไทม์ไลน์ของเราได้แล้วนะครับผม ง่ายๆครับ พอเราจะเปลี่ยนกลับไปเป็นแบบเดิม แล้วก็มาที่เดิมครับ แล้วก็เปลี่ยนจากเฉพาะฉันเป็นเพื่อนนะครับ ตรงนี้เพื่อนก็จะมาสามารถโพสต์บนไทม์ไลน์ของเราได้เหมือนเดิมนะครับผม เท่านี้ครับ วิธีการปิดไม่ให้เพื่อนมาโพสต์บนไทม์ไลน์ของเรานะครับผม หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ